สวัสดีค่ะ มาพบกับครูอ้อยนะคะ คุณครูอุ่นเรือนหมูแก้วค่ะ ในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ชั้นป .สี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นตอนที่สองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะของวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมได้ และนักเรียนเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะ เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะว่ามนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะคะ มีความสัมพันธ์กัน ก็คือในฐานะที่มนุษย์นะคะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และในขณะเดียวกันค่ะ มนุษย์เราก็เป็นผู้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติในการดำรงชีวิตนะคะ ในการดำรงชีวิตของมนุษย์เรานะคะ คุณครูจะขอแบ่งออกเป็น ห้า ด้านนะคะ ในระดับชั้นป .สี่ นะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะ ปัจจัยพื้นฐานเบื้องต้นในการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ และในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมาแนะนำค่ะ ในหัวข้อที่สองนะคะ การตั้งถิ่นฐานและชุมชน แล้วก็หัวข้อที่สามนะคะ ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และลักษณะอาชีพค่ะ ค่ะ ปัจจัยแหล่งปัจจัยพื้นฐานเบื้องต้นนะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัจจัยพื้นฐานซึ่งก็คือปัจจัยสี่นะคะ ก็ได้แก่อาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ยารักษาโรคนะคะ ค่ะ มาหัวข้อที่สองนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในด้านของการตั้งถิ่นฐานและชุมชนค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการตั้งถิ่นฐานและชุมชนของมนุษย์นะคะ เพราะว่ามนุษย์จะต้องอาศัยทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ ค่ะ ในบริเวณที่ที่มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เช่นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่ราบรอบๆทะเลสาบ หรือว่าที่ราบชายฝั่งทะเลนะคะ ก็จะเป็นชุมชนนะคะ เป็นแหล่งชุมชนที่ปรากฏหลักฐานอยู่ในปัจจุบันนะคะ เช่น อียิปต์ โรมัน จีน อินเดียนะคะ ก็คือเป็นบริเวณที่มีประชากรค่ะ อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นนะคะค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ รูปแบบของการตั้งถิ่นฐานแล้วก็ชุมชนนะคะ ก็จะเป็นไปตามสภาพแวดล้อมของในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การตั้งถิ่นฐานของคนที่อยู่ในที่ราบลุ่มนะคะ ก็จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำนะคะ สร้างบ้านอยู่ริมแม่น้ำนะคะ เพื่อความสะดวกในการเดินทางค่ะ มีความมั่นคงในเรื่องของทรัพยากรน้ำนะคะ จะได้อาหารจากสัตว์น้ำนะคะ รูปแบบของชุมชนค่ะ ก็จะตั้งถิ่นฐานกันยาวไปตามลำน้ำนะคะ จะเรียกว่าเป็นชุมชนแบบถาวรนะคะ ต่างจาก ชุมชนของผู้คนที่อาศัยอยู่ในเขตแห้งแล้งนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างรูปทางขวาสุดนะคะ อย่างเช่นทะเลทรายนะคะ เขาก็จะสร้าง บ้านนะคะ ไม่เรียกว่าบ้านนะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับกระโจมนะคะ ซึ่งจะเป็นที่อยู่ที่ไม่ถาวรนะคะ คนกลุ่มนี้ค่ะ ก็จะมีการเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆนะคะ เคลื่อนย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ไปอยู่เสมอค่ะ ค่ะ หัวข้อที่สามนะคะ ในเรื่องของพื้นฐานอาชีพแล้วก็ลักษณะอาชีพนะคะ อ่า ขอโทษค่ะ พื้นฐานทางเศรษฐกิจและลักษณะอาชีพนะคะ มนุษย์ในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ก็จะประกอบอาชีพแตกต่างกันไปค่ะ ตามสภาพของพื้นที่และลักษณะของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เช่น บริเวณที่ราบลุ่มค่ะ คนที่อยู่ในที่ราบลุ่มนะคะ ก็จะทำอาชีพที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมค่ะ เพราะว่ามีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ทำเกษตรนะคะ ปลูกข้าว ปลูกผัก สวนครัวนะคะ ส่วนใครที่อยู่บริเวณชายทะเลค่ะ หรือเกาะต่างๆนะคะ เขาก็จะทำอาชีพประมงนะคะ ค่ะ หรือว่าใครที่ อยู่ที่ บริเวณที่มีทุ่งหญ้านะคะ ตามภูเขานะคะ เขาก็จะมีอาชีพในการเลี้ยงสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะนะคะ หรือว่าบริเวณที่เป็นแหล่งแร่นะคะ เขาก็จะทำเป็นเหมืองแร่เป็นอาชีพหลักนะคะ ค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะ วิถีชีวิตนะคะของมนุษย์ยุคใหม่ กระบวนการดำรงชีวิตค่ะ มีความสลับซับซ้อนมากขึ้น จนเกิดเป็นระบบเศรษฐกิจแบบต่างๆ โดยเฉพาะระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะคะ ที่ปัจจุบันเนี้ค่ะ แผ่กระจายไปทั่วโลกเลยนะคะ การตั้งถิ่นฐานนะคะ อยู่บนฐานพื้นฐานการผลิตการแลกเปลี่ยน แล้วก็การบริโภคนะคะ ภายใต้กระบวนการเหล่านี้ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ แล้วก็พลังงาน ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะคะ ซึ่งได้มาจากสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ดังนั้น แหล่งใดหรือว่าพื้นที่ใดหรือว่าประเทศใดนะคะ ที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีความได้เปรียบค่ะ ค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะ ของเหลือใช้นะคะ จากกระบวนการต่างๆค่ะ ก็จะทิ้งกลับไปสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นแหล่งรองรับ ซึ่งก็จะมีผลทำให้คุณสมบัติของสิ่งแวดล้อมนะคะ เปลี่ยนไปมากบ้าง น้อยบ้างนะคะ ตามความสามารถในการปรับตัวของสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมนะคะ ถ้าปรับตัวไม่ได้ ก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวด ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ โรงงานค่ะ ปล่อยควันเสียออกมานะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ รูปกลางค่ะ เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าขยะเทคโนโลยีทั้งหลายนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ มีเยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะย่อยสลายได้นะคะ ส่วนรูปขวาสุดนะคะ ก็เป็นน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ที่ถูกปล่อยลงในแม่น้ำบ้าง ในทะเลบ้างนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดมลพิษทางน้ำตามมาค่ะ ค่ะ สรุปวันนี้นะคะ ในหัวข้อที่สองและสามนะคะ การตั้งถิ่นฐานและชุมชน แล้วก็พื้นฐานทางเศรษฐกิจนะคะ และลักษณะอาชีพค่ะ มนุษย์นะคะ ในแต่ละท้องถิ่นก็จะแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมนะคะ สภาพของพื้นที่ แล้วก็ลักษณะของธรรมชาติค่ะ แล้วก็สำหรับคำถามนะคะ ในวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ถามว่าการตั้งถิ่นฐานและชุมชนนะคะ ของคนที่อาศัยอยู่ในที่ราบลุ่ม และคนที่อาศัยอยู่ในเขตแห้งแล้งนะคะ เหมือนหรือต่างกันนะคะ แตกต่างกันหรือไม่อย่างไรค่ะ ให้นักเรียนอธิบายนะคะ ข้อที่สองค่ะ มนุษย์ค่ะ ในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ประกอบอาชีพเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนอธิบายนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างมาสามอาชีพนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ